สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ผู้เชื่อกรรม วันอังคารในกลางเดือนตุลาคม 2517 ข้าพเจ้ากับเพื่อนหลายท่าน และยังมีบุตรสาวบุตรเขยของเพื่อนที่ข้าพเจ้ารักและนับถือมาก ได้มาจากต่างจังหวัด เราจึงไปนั่งกินอาหารแบบช่วยตัวเองที่โรงแรมเวียงใต้ชั้นล่าง ขณะที่กำลังกินอาหารอยู่นั้น คุณแรมเจ้าของเวียงใต้ได้เข้ามาทักทายและพูดขึ้นลอยๆ หันมาทางข้าพเจ้าว่า ท่านผู้นี้ได้เคยช่วยคนที่กำลังจะฆ่าตัวตายได้หลายคน เพราะหนังสือชุดกฎแห่งกรรมชุดนี้ได้สร้างกุศลไว้มาก ทันใดนั้นมีท่านสุภาพบุรุษรู้สึกว่าจะเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ นั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆ ได้ลุกขึ้นตรงเข้ามาขอแสดงความยินดีกับข้าพเจ้า เพราะท่านผู้นั้นก็สนใจในหนังสือชุดกฎแห่งกรรมมานานแล้ว และเชื่ออย่างแน่ใจว่า กฎแห่งกรรมนี้ได้ประโยชน์มาก ที่บ้านท่านมีหนังสือชุดกฎแห่งกรรมวางไว้หัวนอนเป็นประจำ แล้วท่านก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองให้ฟังว่า ครั้งหนึ่ง ผมไปตรวจราชการต่างจังหวัด รู้ว่าทางที่จะเดินทางต่อไปนั้นเป็นทางกันดาร จึงสั่งให้คนขับรถตรวจดูเครื่องและเติมน้ำมันให้เรียบร้อย เพราะต่อไปทางนี้จะไม่มีน้ำมันขาย จนกว่าจะถึงตำบลอำเภอ ก็ห่างกันหลายสิบกิโลเมตร เพื่อความไม่ประมาท แต่คนขับรถบอกว่า น้ำมันยังเต็มถังอยู่เลยครับ เข็มยังไม่ตก เมื่อคนขับรถบอกอย่างนั้นแล้ว ผมก็ไม่สนใจอีก เมื่อรถวิ่งมาครึ่งทาง รถก็หยุดวิ่ง คราวนี้แย่ละสิ รถเกิดเสียระหว่างทาง หาบ้านผู้คนไม่ได้ รถก็ไม่ค่อยมีผ่านไปมา ทำอย่างไรดี เวลาก็จะใกล้ค่ำ เมื่อคนขับรถลงไปเปิดฝาเครื่องและดูไฟน้ำมัน ก็ทราบว่าน้ำมันหมดถัง เข็มน้ำมันค้าง บอกให้เติมน้ำมันให้เต็มแล้วก็ไม่เติม ทำอย่างไร รถก็ไม่มีผ่าน เวลามันก็เย็นลงทุกที กำลังคิดวิตกว่า หากจะมีรถผ่านมาสักคันหนึ่ง ถ้าจะขอให้ช่วยไปซื้อน้ำมันให้ เมื่อไปกลับโดนเข้าไป40กว่ากิโลเมตร พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว ทันใดนั้น มีรถบรรทุกคันหนึ่งกำลังวิ่งมาและไปทางเดียวกัน ทำให้เกิดกำลังใจขึ้นบ้าง ผมจึงออกมายืนโบกมือก่อนจะมาถึงและผ่านไป แต่รถบรรทุกคันนั้นไม่เบาเครื่อง โดยไม่สนใจช่วยเหลือ ผมก็หมดหวัง หมดกำลังใจ หากไม่มีใครมาช่วยเหลือ ก็เห็นจะต้องค้างในรถห่างจากหมู่บ้าน และรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัย ทั้งอาหารเย็นก็อด ทั้งข้าวทั้งน้ำ กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรดี ก็มองเห็นรถบรรทุกคันที่ผ่านไปนั้นหยุด แล้วก็ค่อยๆถอยหลังมาหยุดที่ตรงผมยืน คนขับรีบโดดลงมาตรงเข้ามาหาผม แล้วก้มหัวยกมือขึ้นไหว้ พลางถามผมว่า ท่านจำผมได้ไหมครับ ผมก็งงๆ เพราะไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้จักมาก่อน เพื่อไม่ให้เสียกำลังใจผู้มาทัก จึงพูดแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ยังนึกไม่ออก ดูเหมือนจะเคยเห็นหน้ามาก่อน ชายผู้นั้นหัวเราะอย่างสบายใจ พูดว่า ท่านจำผมไม่ได้ แต่ผมจำท่านได้ ผมได้ฟังเช่นนั้นก็ยังนึกไม่ออก แต่แล้วชายผู้นั้นก็เปลี่ยนความสนใจ หันไปมองดูรถของผม แล้วหันมาถามผมว่า ผมจะช่วยอะไรท่านได้บ้างครับ ผมจึงบอกว่า รถมันน้ำมันหมดเอาตอนนี้ลำบาก ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี ชายผู้นั้นพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ เท่านี้ผมพอจะช่วยท่านได้ ผมสงสัยจึงถามว่า คุณจะช่วยยังไง ช่วยไปซื้อน้ำมันแล้วกลับมาเติมใช่ไหม ชายผู้นั้นหัวเราะแล้วได้พูดว่า ไม่ใช่หรอกครับ ทำเช่นนั้นเสียเวลาไปมาก กว่าจะกลับมาถึงก็กลางคืน ผมมีวิธีครับ ไม่เสียเวลา พอพูดแล้วชายผู้นั้นก็สั่งให้เด็กที่นั่งอยู่บนรถลงมาสั่งว่า
ไปเอาเชือกลงมาผูกลากรถของท่านไปให้ถึงปั๊มน้ำมัน
ผมได้ยินเช่นนั้นง่ายดีไม่เสียเวลา ก็โล่งอกสบายใจขึ้น เพราะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มใจจากชายผู้นั้น แต่ยังสงสัยว่า ชายผู้นั้นเป็นใคร ผมนึกไม่ออกเลยว่า เคยพบหรือเคยรู้จักที่ไหนมาก่อน เมื่อเห็นเขาจัดการเอาเชือกผูกหน้ารถของผมกับท้ายรถบรรทุกของเขา ผมก็อดนิ่งอยู่ไม่ได้ แต่จะถามตรงๆก็ไม่กล้าจึงเลียบเคียงพูดว่า ทำไมคุณถึงได้ช่วยเหลือผมอย่างเต็มใจอย่างนี้ ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงถูก ครั้งแรกผมเห็นคุณวิ่งผ่านไป เมื่อผมพยายามโบกมือขอความช่วยเหลือ แต่แล้วทำไมคุณจึงหยุดรถถอยหลังกลับมา ทั้งๆที่รถไปไกลแล้วไม่น่าจะกลับมาเลย ทำให้ผมงงหมด ชายผู้นั้นยกมือไหว้ผมอย่างนอบน้อมอีกครั้งและบอกว่า
ขออภัยเถอะครับ ครั้งแรกผมก็ไม่นึกว่าเป็นท่าน และรถผมก็จะรีบกลับไปที่อำเภอเพราะวันนี้เขามีงาน ผมได้นัดเขาไว้กลัวผิดนัด ครั้นผมหันหลังมาดูอีกครั้งก็ดูเหมือนจะจำได้ว่า ท่านเคยมีพระคุณกับผม ท่านคงเดือดร้อน ผมจึงหยุดรถแล้วถอยหลังมา ผมคิดว่า งานอื่นไม่สำคัญเท่างานของผู้มีพระคุณ ท่านคงจำผมไม่ได้ แต่ผมยังจำท่านได้ดี
ชายผู้นั้นพูดแล้วก็มองดูเด็กกำลังผูกเชือกจะโยงรถผมไปด้วย แต่ผมยังไม่หายข้องใจจึงพูดว่า ผมก็งงเหมือนกันแหละ นึกไม่ออก ชายผู้นั้นคงจะหัวเราะในความขี้ลืมของผมจึงบอกว่า
ท่านจำวันหนึ่งที่ท่านยืนอยู่หน้าโรงหนังเฉลิมไทยได้ไหมครับ
เมื่อพูดเช่นนั้นผมก็พอจะนึกออกและจำได้ เมื่อนึกย้อนหลังไปประมาณปีเศษ ผมได้ไปยืนอยู่ที่หน้าโรงหนังเฉลิมไทย มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามายกมือไหว้แล้วพูดว่า
ผมตกรถครับ ไม่มีเงินค่ารถกลับบ้านต่างจังหวัด ขอความกรุณาจากท่านให้เห็นใจผมด้วย
เวลานั้นผมมองดูชายคนนั้นอย่างพิจารณา นึกว่านี่จะมาไม้ไหน จะมาต้มกันง่ายๆอย่างนี้ แต่ดูท่าทางกริยาก็ซื่อๆดี คงไม่ใช่หลอกลวงเป็นแน่ จึงถามว่า
ต้องการเท่าไหร่
ชายผู้นั้นก็บอกว่า
ผมขอสัก40 บาทเถอะครับ
ผมคิดว่า40 บาทเขาจะหลอกลวงก็เท่านั้น ถ้าเป็นความจริงก็นับว่าเราได้ช่วยให้เขามีโอกาสกลับไปบ้านได้ คงจะเป็นกุศลไม่น้อย คิดแล้วผมก็หยิบเงินจากกระเป๋ามอบให้40 บาท ก่อนรับเงิน แกจ้องหน้าผมด้วยสายตารู้บุญคุณแล้วรับเงินจากผม ยกมือไหว้พลางพูดว่า
ท่านได้กรุณาต่อผมนับว่าเป็นบุญคุณ ผมจะไม่มีวันลืม
แล้วชายผู้นั้นก็ลาจากไป เรื่องนี้หลังจากวันนั้นผมก็ลืมหมด มิได้นึกถึงอีกเลย แต่เหตุการณ์ในวันนั้นกลับย้อนสนองผม โลกมันกลมอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ บันดาลให้มาประจวบพอดี มาพบกันเข้าอย่างไม่นึกฝัน แล้ววันนี้ผมได้อาศัยบุญเก่าที่ทำไป ไม่เคยหวังจะคิดตอบแทน แต่ก็ได้รับผลตอบแทนอย่างไม่รู้ตัว รถบรรทุกได้ลากผมไปถึงปั๊มน้ำมัน ผมได้เติมน้ำมันอย่างเรียบร้อย นี่แหละครับ ทำให้ผมเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เหตุการณ์เกิดขึ้นกับผมเองมาแล้ว วันนั้นเราสนทนากันหลายเรื่องที่ท่านผู้นั้นได้เล่าให้ฟัง ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านที่สนใจหนังสือชุดนี้ หลังจากกินอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้ว เราได้สนทนากันพักหนึ่ง แล้วจึงได้ลาจากกัน ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านที่ได้ให้เรื่องที่เป็นประโยชน์ส่วนรวม พอดีข้าพเจ้าต้องการเรื่องสั้นๆ เขียนขึ้นเพื่อแจกจ่ายในวันปีใหม่ เป็นหนังสือสวัสดีปีใหม่ ซึ่งก็ได้เรื่องในวันกินอาหารเที่ยงที่โรงแรมเวียงใต้ จากท่านผู้ไม่เคยรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อน ขอขอบคุณท่านไว้ในที่นี้ด้วย ฉะนั้น พวกที่เชื่อว่าบาปบุญไม่มี ดีชั่วไม่มี ความดีความชั่วไม่ตามสนอง โปรดพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วด้วยจิตใจเป็นธรรม ก็พอจะแก้ความเห็นผิดเป็นชอบได้บ้าง อย่าหลงเชื่อมนุษย์ชั่ว เมามัวจะทำลายตนเอง ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์อย่างไม่รู้ตัว ขอขอบคุณท่านที่ได้อ่านเรื่องนี้ด้วยใจเป็นธรรม เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆอันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ